All these kinds of places make it seem like it's been ages.
คุณกำลังรับชมรายการ spplloo สิบสอง กับช่วงบทสนทนาของคุโรโกะตอนบทเสียดสีทีม Liverpool ผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ที่นี้ด้วย และขอโทษแฟนบอล Liverpool ด้วยนะครับ แฟนบอล Liverpool เกิดชอบไลค์ติดตามด้วยนะครับ ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ยเพื่อนมึงรู้จักทีมฟุตบอลที่ชื่อว่า Liverpool เปล่าวะ เออกูรู้จักแล้วไหมอ่ะ เออคือว่ากูอยากถามว่า Liverpool นี่ว่าแชมป์มาแล้วกี่รอบวะ อ๋ออันนี้กูรู้เลยสองรอบ เฮ้ยบอกอะไรดิรอบไหนกูไม่ค่อยดูบอลเลยว่ะช่วงนี้ อ๋อสองรอบคือนี่สองครั้งเลย ครั้งแล้วครั้งเล่าสัตว์เฮ้ยคุโรโกะเมื่อวานเราไปเตะบอลกับคริสเตียโนโรนัลโดมา เฮ้ยมึงอย่ามาทำเหมือน Liverpool ได้ป่ะฮะ Liverpool อะไร Liverpool อะไรของมึง ขี้โม้ไงควายสัตว์เฮ้ยเพื่อนมึงเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนมึงพูดตามกูนะเว้ยป๊อกอะไรป๊อกเด้งเด้งอะไรไม่รู้เดียเออแล้วถ้าเกิดเป็นเจอราร์ดอ๋อนี่กูรู้เลยลื่นไอ้สัตว์อ่าครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครชอบคลิปนะครับก็กดไลค์กดติดตามครับปุ่มติดตามอยู่ใกล้ๆครับแค่หนึ่งติดตามของคุณก็ทำให้ผมมีกำลังใจแล้วนะครับก็ช่วยกดกันเยอะๆครับก็ขอโทษแฟนบอล Liverpool ด้วยนะครับที่ต้องพากไปอย่างนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับนี้ไปครับสวัสดีครับ like and subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไปละติดตามด้วยนะไปแล้วนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย